พอเราทราบข่าวว่าที่อุบลเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องชาวอุบลนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย MG เขาเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนค่ะมาช่วยกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้
ต้องฟื้นฟูต้องใช้น้ำต้องใช้ไม้กวาดผงซักฟอกต่างๆอันนี้มันเหนื่อยมากแล้วมันทำวันเดียวไม่จบ
เราเตรียมกิจกรรมหนึ่งเอาไว้ใครมีความสามารถอะไรใครเก่งอะไรก็มาช่วยกันคนละไม้ละมือการเดินทางมันไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวสนุกสนานอย่างเดียวนะพอเราเดินทางมาเราได้รู้จักกันเนาะ เราได้ช่วยเหลือกันเราได้ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
เนี่ยถอยเอาของมาโอ้โหก็ เที่ยวไป Like a Local เราเดินทางกันอยู่แล้วนะคะเดินทางมากับ MG เนี่ยโดยเฉพาะคันนี้นะคะ MG Extender กระบะพันยักษ์เนี่ยนะคะเราไปกันมาทั่วเลยแล้วที่สำคัญคือจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยคราวที่แล้วเราก็มาแล้วเราไปยืนอยู่ริมแม่น้ำมูลด้วยนะคะถ้าใครจำได้พอเราทราบข่าวว่าที่อุบลเนี่ยมีประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องชาวอุบลนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ย MG เขาเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนค่ะมาช่วยกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เราก็เลยได้โอกาสมาด้วยกันอีกครั้งค่ะศูนย์ MG ที่วารินชำราบที่นี่นะคะเขาก็ได้จัดเตรียมของที่จะแพ็คเดี๋ยวเราจะช่วยกันแพ็คแล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับพี่น้องที่ประสบภัยนะคะนี่เต็มเลยแล้วก็ในหลังรถของเราที่เราบรรทุกกันมาด้วย ไปดูซิ มียามีปลากระป๋องมีนมมีน้ำมีกาแฟก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เป็น <laughs> ข้าวของที่ใช้ได้ เดี๋ยวเรายังมีของที่นำมาจาก PPTV เองด้วยเดี๋ยวไปคุยกับพี่ๆด้วยพี่ต้นสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่พี่น้องสื่อมวลชนของเรานะคะพี่ต้นขับอะไรมาคะ
ครับ
MG อะไรคะ
ครับ VS ครับคันสีเขียวๆ
อ๋อคันนี้โอ้โหไอขับตามหลังมาสวยมากค่ะ
เขียวไปตามนี้เลยครับ โอ้มาเป็นพรมอลาดินเลยคันนี้เป็นรุ่นล่าสุดเป็นไฮบริดด้วยอร่อยกว่าเดิมนุ่มสบายกว่าเดิม
อร่อยกว่าเลย ประหยัดด้วยไหมพี่
ประหยัดมาก
ไอขับคันนี้มาก็พลิ้วเหมือนกันค่ะพี่สบายมาก
ครับ คันนี้ประหยัดนี่แรงนี่
ประหยัดมากคันนี้
เป็นรถ 2,000 ซีซีที่กำลังสูงมาก
โอ้โห
นะครับ
เรียกว่าเดินทางไปกับไอแบบเล็กทั่วประเทศแล้วเนาะแล้วเรามาช่วยน้ำท่วมกันพี่ว่ายังไงบ้างคะ
หลังจากที่น้ำลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ภาพของการฟื้นฟูตรงนี้หนักกว่าตอนที่หนีน้ำอีกพอหลังน้ำมันลงแล้วสิโคลนทั้งบ้าน
โอ้โหเนี่ยแหละที่สำคัญเลย
ใช่ไหมทั้งตู้เย็นทั้งโต๊ะทั้งจานชามทุกอย่างเสื้อผ้า
ค่ะ
อันไหนเสียก็คือขยะอันไหนที่ไม่เสียเนี่ยเราต้องแบบต้องฟื้นฟูต้องใช้น้ำต้องใช้ไม้กวาดผงซักฟอกต่างๆอันนี้มันเหนื่อยมากแล้วมันทำวันเดียวไม่จบ
ค่ะ
กว่าจะฟื้นฟูได้อีกยาวครับฉันเรามาในช่วงของการฟื้นฟูหลังน้ำท่วม
คงอีกยาว ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเดี๋ยวเราไปฟื้นฟูกันเตรียมแรงเตรียมแรง
สวัสดีครับพี่
เอ้าสวัสดีค่ะไป
โอ้ ครับพี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห นี่ต้องบอกเลยว่าพี่น้องร่วมบ้าน
ครับ
รายการอะไรคะบอกเลย
ก็จริงๆผมอยู่กับทาง PPTV นะครับก็ติดตามได้ในช่องทางต่างๆทุกช่องทางก็ของช่องหลักโดยตรงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ของช่องหลักเลยนะคะนี่เป็นเจ้าบ้านใหญ่เลยนะคะ
ครับ
PPTV ที่เรานำวันนี้เรานำของ PPTV
ใช่
มาร่วม
มาร่วมกับทาง MG นะครับก็จริงๆถุงใบนี้นะครับเป็นถุงที่เราทำโครงการอยู่แล้วก่อนหน้านี้ลงมาพื้นที่แล้ว
ค่ะงั้นแสดงว่าตอนน้ำท่วมเราก็มาแล้ว
นะ มาแล้วมาแล้ว
ถุงนี้มาก่อนด้วยแล้วก่อนหน้านี้
ถุงนี้มาก่อนมาเยอะมากแล้วก็ถุงนี้มาอีกทีนึงเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ไอ น้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้ไปแล้วมันไปเลย
ค่ะ อืม
แม้ว่าน้ำจะลดลงไปแต่ว่าคนเรายังต้องกินต้องใช้อยู่
ค่ะ อืมใช่
แล้วก็เหล่านี้ถือว่าเป็นสินน้ำใจหรือว่าแรงที่เขาจะทำให้เขาช่วยฟื้นฟูบ้านเขา
ค่ะ อืม
ลดภาระต่างๆเนี่ยผมว่าอันเนี้ย
ถือว่าเป็นกำลังใจด้วยนะที่พวกเรามานะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
คะก็ถือว่า มาแล้วตอนน้ำท่วมตอนนี้น้ำกำลังลดเรามาช่วยกันฟื้นฟูมาช่วยกันเยียวยา
อืม ครับ
เนี่ยเราก็ทางช่องเราก็นำของมาร่วมกับเขา
ใช่
MG นะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วในครั้งนี้นะครับ MG Sales ประเทศไทยเนี่ยร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญู
อืม
ของที่เราเห็นทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็ถูกส่งมาแล้วก่อนหน้าแล้วเราก็นำมาสมทบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยอะไรได้เราช่วยกัน
ใช่
จริงๆเรายังมี ผู้มีน้ำจิตน้ำใจอีกหลายๆคนที่ส่งมาไม่ว่าจะประสงค์ออกนามก็ดีไม่ประสงค์ออกนามก็ดีเนี่ยส่งมาเพราะว่าอยากให้ผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับสามารถใช้ชีวิตและดำเนินชีวิตต่อไปได้
ค่ะ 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 เดี๋ยวคืนนี้ถ้าว่างนะ
ครับ
ไปไลฟ์กับพี่พี่จะเล่นดนตรีกัน
อ๋อเหรอครับ
ใช่ก็เล่นดนตรีรับบริจาคกันให้กับที่นี่เลย
อ๋อแต่ผมร้องเพลงไม่เป็นนะแต่ขออนุญาตจอยได้ไหม
ไม่ต้องไปจอยพี่ก็ไม่ร้องพี่จะเน้นเต้น นี่เดี๋ยวเรามาเจอท่านนี้เลยค่ะเป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะพี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sale นะคะ
MG Sales ครับผม
พี่ตุ้มโครงการของพี่ชื่อเต็มๆอีกทีค่ะย้ำ
ครับ Together for Better Thailand กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวเรื่องของ CSR ที่เราทำตั้งแต่น่าจะปี
ค่ะ
61 62 ตอนนั้นก็ครั้งแรกก็ที่อุบลน้ำท่วมเหมือนกัน
อ๋อคือครั้งแรกก็โครงการนี้ก็คือมาที่นี่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เราก็เริ่มกำเนิดขึ้นว่าเราควรจะมีอะไรที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
สังคมในสภาวะที่เรียกว่าคนอื่นกำลังเดือดร้อนอยู่นะครับ
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราคงต้องทำอะไรขึ้นมาก็ generate ไอเดียเรื่องของ Together for Better Thailand ขึ้นมา แล้วก็นำของเนี่ยมาบริจาคร่วมกับทางมูลนิธิร่วมกตัญญู
อืม ค่ะ แล้วในครั้งนี้เนี่ยพี่เห็นถึงความแบบความเดือดร้อนเขาที่ เป็นยังไงคะเปลี่ยนแปลงจากตั้งแต่ปี61ไหมคะ
คือต้องเรียนว่า เราอยู่กรุงเทพเนี่ยการรับข่าวสารเนี่ยก็ครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ค่อยเยอะนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยเท่าที่เช็คจากพื้นที่เนี่ยการท่วมครั้งนี้เยอะ
เยอะค่ะ
นะครับเพียงแต่เรียกว่าจุดของท่วมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อกี้เพิ่งปรึกษากับทางเจ้าของ dealer ที่อยู่ในอุบลเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าครั้งนี้เนี่ยจะท่วมอยู่ในเขตเศรษฐกิจซะเยอะ ครั้งที่แล้วเนี่ยท่วมรอบนอกซะเยอะก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนอีกคนละกลุ่มนะครับแต่ว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ค่ะแล้วทราบว่าเขาเรียกปริมาณน้ำเนี่ยมากกว่าเดิมด้วย
ใช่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 
สูงขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนนี้ท่วมแบบเป็นแนวขยายแต่ตอนนี้แนวสูง
ใช่ครับ ใช่ใช่ก็ถือว่า
แนวขึ้นนะคะ
เรื่องน้ำท่วมก็ยังเป็นปัญหาของคนในจังหวัดอุบลราชธานีอยู่นะครับทุกปี
ค่ะ แต่ปีนี้หลายๆคนนะพูดเลยว่ามันเยอะกว่าทุกปีคือน้ำมันสูงกว่าทุกปีแล้วก็อยู่นานกว่าทุกปี เห็นบีนะบีบอกว่า เราจะต้องช่วยเขาอะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาด พวก น้ำยาฆ่าเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือที่เขาตั้งเป็นจุดอพยพนะคะผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมนี่นะคะก็จะมาอยู่กันตรงนี้ก่อนในซอยตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์หา เขาเรียกว่าปัจจัยหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จะต้องมาช่วยเขา ฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะคะอันนี้ต้องถือว่าเป็นภารกิจใหญ่เลยจะมีรถทหารมาช่วย บริการประชาชนนะคะที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราถึงและนี่ที่เวลาวารินที่เดี๋ยวคืนนี้เราพักกันที่นี่
ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
มา กี้คุยกับน้องบีเรียบร้อยนะคะมาถึงแล้วเวลาวารินถ้ามาวารินชำราบก็ต้องมาที่นี่แหละค่ะเวลาวารินนะคะเป็นที่พักที่แบบ เก๋กูดมากๆแต่ว่าตรงนี้ที่เราขับผ่านมาก็จะมีที่พักชั่วคราวนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมคนที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำตรงนี้แหละอยู่กันมาก็เดือนกว่าแล้วนะตรงนี้ถือว่าเป็นกองบัญชาการเลยล่ะในการช่วยเหลือน้ำท่วมของเทศบาลวารินชำราบนะคะก็จะมีรถทหารมาคอยบริการพี่น้องที่น้ำท่วมแล้วจะเข้าไปในพื้นที่แล้วเข้าไม่ได้ก็ขึ้นรถทหารไป เดี๋ยวเราเข้าไปที่เวลาวารินก่อนค่ะไปเช็คอินกันก่อน เป็นไงบ้างตะกี้พี่ผ่านมาเห็นเต็นท์เห็นอะไรเยอะเลย
ใช่ครับผมใช่ฮะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากครับปีนี้จะหนักกว่าทุกปีจากที่เมื่อก่อนเนี่ยปี62เนี่ยอยู่แค่ระดับพื้นชั้นหนึ่งตอนนี้คือเกือบถึงหลังคาเลย
อืม คือพี่เห็นจากข่าวแล้วก็แบบก็ใจหายแล้วก็เราเข้าใจจิตใจของคนที่ประสบปัญหานี้เลยนะเพราะว่าที่บ้านนะเมื่อปี54ก็โดนเหมือนกันแบบนี้เลย
ครับ คนในพื้นที่ช่วยเหลือกันดีมากเลยครับผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยมีอาหารครับมาทำโรงทานที่เทศบาลวารินแล้วก็
อืม
หลายๆหน่วยงานผู้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็
ค่ะ
สามารถเอาข้าวของเครื่องใช้บริจาคเงินตรงเทศบาลวารินได้เลยตรงนั้นจะเป็นจุดที่รับบริจาคใหญ่
ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงนี้
ของวารินเราอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลย
นะคะ พูดถึงแบบที่โรงแรมเราเป็นไงบ้างคะโควิดก็โดนไปแล้วนี่มาโดนน้ำท่วมอีก
ครับ ครับผมน้ำท่วมนี่เราไม่โดนน้ำก็จริงนะฮะน้ำไม่ถึงตัวโรงแรมเพราะว่าโรงแรมเนี่ยสูงมากแต่ว่าผู้เข้าพักครับเขาจะค่อนข้างวิตกกังวลว่า
อืม
จะเที่ยวได้ไหมการเดินทางจะเป็นยังไงทำให้ผู้เข้าพักเนี่ยหลายๆคนเลื่อนการเข้าพักออกไปครับทางโรงแรมก็เข้าใจครับเพราะว่า
อืม อืม ก็ถือว่าก็มีผลกระทบแหละกับผู้ประกอบการในพื้นที่อันนี้คือตอนเริ่ม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่วันที่เราออกอากาศเนี่ยนะคะมากันได้แล้วมาเที่ยวกันได้เพราะว่าเวลาวารินเราเหมือนเดิมแล้ว
ฮะ ครับ
แล้วก็ที่วารินชำราบก็เที่ยวได้แล้ว
สถานการณ์น้ำคลี่ค
ค่ะคลี่คลายแล้ว
ลายแล้วถนนทุกเส้นทางเนี่ยรถเล็กมอเตอร์ไซค์สัญจรได้หมดแล้วครับผม
อื ม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่ของเราในส่วนของเราในโรงแรม
ครับครับครับ ของโรงแรมเราเนี่ยก็ มีการจัดกิจกรรมครับ
อืม
ผู้ที่มาเข้าพักเนี่ยสามารถมาเรียนวาดรูป
อ่า
กับศิลปินในพื้นที่
ค่ะ
ครับก็คอร์สไม่กี่บาทเองครับแล้วก็สามารถได้รูปนั้นใส่โปสการ์ดแล้วทางโรงแรมเราก็จะติดสแตมป์ส่งไปให้ที่บ้านเลย
โอ้นี่ก็เป็นกิจกรรมที่
ครับ
เสริมขึ้นมา
ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็เอาคนในพื้นที่เนี่ยแหละเอาศิลปินเพราะว่าจริงๆแล้วที่อุบลเนี่ยหรือว่าวารินชำราบเองเนี่ยมีศิลปินเขาเรียกว่าที่นี่เขาของเขาเยอะมาก
ใช่
โอ้ห้องพักนี่ยังแบบว่าหอมสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างบาร์เบอร์ของเราเวลาบาร์
ครับ
ก็เปิดปกติเหมือนเดิม
เวลาบาร์เราเปิดบริการปกตินะฮะตั้งแต่7โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเวลาบาร์เราเนี่ยรับรองแขกที่มาพักด้วยเราจะเสิร์ฟอาหารเช้าตั้งแต่7โมงเลยครับผม
อืม อาหารเช้ากลางวันเย็นมีหมด
มีหมดเลยฮะกลางวันก็จะเป็นอาหารจานเดียวแล้วก็มีหลากหลายเมนูครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าทุกอย่างก็ยังเปิดปกติ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่านักเดินทางมาได้แล้วตอนนี้นะคะ
ครับ
อย่างเมื่อสักครู่ที่คุณบีบอกว่าที่นี่เนี่ยเรามีศิลปินเยอะดังนั้นเนี่ยเราเตรียมกิจกรรมหนึ่งเอาไว้คือใครมีความสามารถอะไรใครเก่งอะไรก็มาช่วยกันคนละไม้ละมืออย่างคุณบีเนี่ย
ครับ
มีพื้นที่
ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเครือข่าย ครั้งนี้ที่เรามาเพราะว่าเราจะจัดมินิคอนเสิร์ต
ใช่ครับตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าผมพอพี่ไอพูดมาเนี่ยแบบ
มินิคอนเสิร์ต
เรามีทีมงานอยู่พอดี ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็เรามาดูกันค่ะว่าทีมงานของทางม.อุบลเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เขาจะพาน้องๆมา หรือจะพาบุคลากรของมหาลัยมา แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าเราตั้งใจมาจัดมินิคอนเสิร์ตเพื่อจะเปิดไลฟ์แล้วก็รับบริจาค
ครับ
นะคะ ก็ตั้งใจว่าสัก ล้านสองล้านนี่น่าจะเบาๆ
น่าจะถึงฮะ
ก็บีก็ให้มาละล้านหนึ่ง เนี่ยร้านบีเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยให้มาละให้สถานที่1
<laughs>
ล้านมาแล้วนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปไลฟ์กัน
ครับ
ค่ะตอนนี้เรากำลังไลฟ์กันอยู่ที่ เวลาบาร์นะคะเราขอแนะนำวงของเราก่อนวงของเราชื่อโบ๊ะบะแบน <laughs> ก็สำหรับนานเหลือเกินร่วมบุญแล้วขอบคุณมากค่ะมิกกี้คุณพิชชาขอบคุณมากค่ะคุณป๊อปบอกค่ะว่าเจอฉัน โอ้เป็นเวอร์ชั่นที่เท่มาก ฝันไปทุกอย่างที่ผ่านพ้นมา นั่นคือฝันไป สวัสดีค่ะขอเรียนเชิญคุณไบรท์นะคะคุณไบรท์ PPTV
เราไปเจอกันที่คลังสินค้าเนาะ
ไบรท์สักเพลงไหมคะเอ้ย
ที่เราตกลงกันไว้เราไม่ได้มีคิวที่ต้องร้องเพลงนะพี่
ขอแจ้งยอดณ1 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้นะคะ นี่ครูบาอาจารย์เล่นกันเลยนะเนี่ย 15,828 บาท.99
ออร่าประมวลเสื้อ 509 บาทเลยครับผม
509 บาทอ่ะ
โอ้
คุณสิริวัลหลบไปนะคะคุณออร่ามาแล้วค่ะแล้วก็อันนี้300 เท่าไหร่นะ
มี คุณกิฟต์หมอกิฟต์
หมอกิฟ
399 แล้วครับ
กับภาพนี้399นะคะเดี๋ยวก่อนใครเนี่ย
ขึ้นไปแล้ว
444 บาทนะคะภาพนะคะ
444 คุณทพานพัฒน์ครับ
ธนพัฒน์ค่ะ
ทพานพัฒน์ทพานพัฒน์
440ทพานพัฒน์444 บาทแล้วสำหรับภาพนะคะส่วนเสื้อยังอยู่ที่509 บาทอยู่นะคะ509เลขสวยนะคะ คุณเป้คะ วาดได้สวยน่ารักมากขอบคุณมากนะคะแสดงว่าแบบมันชัดไง
ครับ
แบบมันชัด
แล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคนะครับ เพื่อพี่น้องชาวอุบลของเรานะครับ ก็ ประทับใจจริงๆ แล้วก็ ขอบคุณพี่ไอ คือผม ขอบคุณมาก <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณพวกเรามาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสรุปยอดไหมสรุปยอด 22821.99โอ้ เอาตรงนี้ประมาณ400นะคะ อ่ะเดี๋ยวเติมไปเดี๋ยวไอเติมไปให้เป็น1,000แล้วกันเนอะอ่ะเติมลงไป
ร่วมเดินทางโดย โรงแรมเวลาวาริน
นี่ หลักสไตล์ที่โฮมฮับโฮมฮับ เดี๋ยวเรามาซื้อของกันที่โฮมฮับ เงินที่เราได้จากการไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะ เราจะมาที่นี่ มาซื้ออุปกรณ์ ซึ่งทำไมเราถึงเลือกที่โฮมฮับเพราะว่าเขาจะให้ราคาเราแบบพิเศษสุดๆเลยทีเดียวนะคะ ในการนำเอาข้าวของไปแล้วก็ไปช่วยทำความสะอาดกับผู้ประสบภัย เดี๋ยวเราจะไปรวมกับเพจของ วารินชำราบนะคะ ที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ คือพอดีเมื่อวานเราไลฟ์เนอะเราได้เงินมา เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์ล้าง
Big เป็น big cleaning
ฟื้นฟู big cleaning อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นี่
คือโปรเจกต์แรกอ่ะเราออกไปช่วยในเรื่องของพวกอาหาร อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ชุดยังชีพ แต่ว่ารอบนี้ก็คือเราก็กำลังเตรียมอยู่เหมือนกันเรื่องของตัวชุดที่เป็น
อืม
ชุดกู้บ้านชุดกู้บ้านก็คือเราก็ทำ
เนี่ยที่รีดน้ำ
ตัวนี้เราทำราคาพิเศษ
อืม
เนี่ย
มาให้แล้ว
อืม
เนี่ยไอ้ที่รีดน้ำนี่
อันนี้ก็ไอ้ทองเหลืองขัดเนี่ยครับ
อันนี้คือทองเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยไม่กวาดทองกวาดอะไรเนี่ย
อันนี้แบบ ส้วมอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับดีๆ
ก็เอาเป็นชุดอย่างนี้แล้วกันนะปีนี้เนาะชุดเปียกแล้วก็มีชุดแห้งหนึ่งอัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้ตะเกียเราเอาเป็นสักอย่างละ20ชุดก็ได้เนอะเพราะว่าเรามีอยู่
อืม อืมครับ
20,000 ถ้า20ชุดก็ประมาณ 12,000
ครับ
ก็ยังเหลืออีกประมาณหมื่นนิดๆเดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่นด้วยเอา 20ชุดเอา 20ชุดอย่างละ 20 ชุดใช่ค่ะ
ใช่ ได้ครับ อย่างละ20 ชุดครับ
อันนี้ใช่ไหมคุณบี
ครับ ตัวนี้ก็
สีชมพู สีชมพู
จะฆ่าเชื้อด้วยครับแรงด้วย
โอเคเอา2
ครับผม
โหล 2 โหลก็ 5,000 กว่าบาท อันนี้แบบอย่างหนาใช่ไหมคะ
นี่ยาวกว่าปกป้องได้มากขึ้นครับผม
งานซักล้างยาวหน่อยใช่เพราะว่าเดี๋ยวเกิดแบบมีพวกสารเคมีไงอันนี้2
ครับ
โหล 2 โหลใช่ไหมค่ะ เราเอาอันนี้เพิ่มดีกว่านะคุณบีเนาะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ใช้เราเมื่อกี้เป้บอกว่าน่าจะใช้แล้วหมดไป
ใช่ครับอันนี้ใช้เยอะแน่ครับ
ใช้เยอะแน่ๆเอาเพิ่มอีกสักโหลไหม
อืม
ไม้เซ็ตหนึ่งเท่าไหร่อ่ะเอาหนักเบาเป็นคู่ไหมคะ
หนักเบา
210
210
สมมุติ210
ได้เท่าไหร่
เราได้อีก 10ชุด ได้เลยถ้าได้เลยอ่ะ
ได้เลยฮะได้ฮะ ได้เลยฮะแนวตั้งแนวนอน
นี่ อ่ะอันนั้นใส่อันนี้มา อ่ะ พวกนี้ใส่เลย ใส่ อ่ะ น้องพันมาดอ่ะ ได้แล้วนี่น้ำยา
ครับ
นี่เราก็ได้ของจำเป็นทั้งนั้นนะคะเป็นน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยแปรงขัดนะไม้กวาดทั้งมีทั้งไม้กวาดอ่อนไม้กวาดแข็งนะตะกร้าใส่ขยะถุงขยะแล้วในนี้ก็จะมีถุงมือ แปรงแบบขัดหนักขัดเบาแล้วก็มีน้ำยาล้างห้องน้ำมีแบบ อันนี้เขาเรียกอะไรสกอตไบรท์ถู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 พื้น แปรงสีฟันไม่ใช่ เพลงแรกน่าจะได้ตะกร้าเนี้ยมา 2-3 อันสำหรับเพลงแรกเพราะว่า180 บาท อาจารย์ยอดแล้วกันนะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกที่อาจารย์ยอดมาเล่นอ๋อเป่าแคนดึงนะอันนี้อาจารย์ยอดนี่มาแล้วนี่ของที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยนะคะ จากที่เรา ไลฟ์เนาะรับบริจาคแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ประมูลภาพสวยๆจากอาจารย์เป้ด้วยนะคะภาพของไอแล้วก็เสื้อยืดไอเอาเธอนะคะก็นี่ เป๊ะ 24,007 บาท 24007 งวดนี้ 24007 ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณน้ำใจของทุกคนนะคะนี่กระบะพันยักษ์นี่คะ MG Extender ขอบคุณ MG นะคะที่พาเรามา ทำเรื่องราวดีๆที่สำคัญคืออาจารย์ทุกท่าน
ครับครับ
จากม.
มหาลัยอุบลราชธานีนะครับ
อย่างที่บอก
นอกจากจะนำอุปกรณ์มายังมาเล่นให้ด้วย <chuckles> ครับผม
ค่ะ ใช่ และสำหรับไอนะคะก็ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะที่พาเราไปทุกที่ทั่วประเทศนอกจากมาเที่ยวแล้วคุณอาจจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ได้มาซื้อของไปช่วยเขาก็ได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วแต่กำลังกายกำลังใจที่คุณมีนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยเอาไปให้กลุ่มอะไรนะคะ
จากเพจวารินชำราบบ้านเฮาครับ
เพจ
ตอนนี้ทางเพจเนี่ยกำลังลงพื้นที่ทำความสะอาดอยู่พอดี ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาของไปให้เขาเลยล่ะ ในการลงพื้นที่เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าของนี้ในครั้งหน้าเนี่ยเอาไปทำอะไรกันบ้างเอาไปให้ใครยังไงแล้วไปใช้กันอย่างไรด้วยนะคะครั้งหน้าอย่าลืมกลับมาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของเรา IE Channel ย้ำ
IE Channel
ถูกค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะไปเดี๋ยวเราเอาของไปให้เขากัน เดี๋ยวให้คุณพ่อบ้านเฝ้าของดีๆนะอย่าให้หล่นนะ
ครับ
ไป โอ้อันนี้นี่ยังเกือบมิดรั้ว
อันนี้ยังหนักอยู่ฮะน้ำเริ่มลดแล้วแล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการการอุปกรณ์ทำความสะอาด
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยว MG กับมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาร่วมกันร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ สำหรับเซตนี้ก็ให้พี่เอาไว้ก็ต้องขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนๆเฮ้ยออกเลยอ่ะ
เนี่ยฮะสะอาดเลย ยังไม่น้ำยาเลยนะ
ถือว่า